สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นทริปวันที่2ของเรา ซึ่งเรามาอยู่ที่ไหนแล้วนะคะ
ที่จุดชมวิวที่ม่อนแจ่มนะคะ เป็นจุดถ่ายทำละครหลายๆเรื่องเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็มาช่วงเดือนกุมภาก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอากาศก็จะ หนาวน้อยกว่าช่วงฤดูซีซั่นนะคะ แต่ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่า คนไม่พลุกพล่านมั้ง หรือว่าอะไรวะ
ขำ
เดี๋ยวจะให้ดู แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาแบบ
แสงไม่ค่อยจะโอแล้วค่ะ
จ้าแล้วไม่ทันจะถ่ายวิดีโอ เพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูป กลัวว่า นาทีที่แบบ
นาทีทองอะไรอย่างนี้
นาทีทองหายไป
ไหนนี่สตรอเบอรี่อ่ะ
นี่คือ
นี่หรอ
เดี๋ยวเราจะไปสวนสตรอเบอรี่กัน แต่ตอนนี้เรา
เราต้องไปช้อนดีกว่า
ว่างจากการถ่ายรูปก็เลยได้
นี่ชมไอ้สตรอเบอรี่หรือเปล่า ไม่ได้ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ คือ โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูวิวฝั่งนู้นสวยมาก สวยมากขอบอก นู่น
น่าสนใจจริงนะคะยอมรับ จะไปอยู่ที่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อุ้ย เดี๋ยวเหยียบแปลงผักชาวบ้าน
ว่า ดูด้วยเหรอ
ไหน มีกลุ่มบิ๊กไบค์นะคะ เราเป็นคนที่สนิทกับคนง่าย
เฮ้ยเราต้องไปแบบนั่งอย่างนั้นไหนแก นั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อนตอนนี้จะเป็นแคร่เอาไว้ให้แบบ
ถ่ายรูปเล่นๆ
ถ่ายเล่นแก้เซ็งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ชิลๆ ก็โออยู่นะคะ ในจังหวะที่กำลังถ่ายวิดีโอเพื่อนก็ไม่เป็นการเสียเวลากำลังถ่ายรูปพวกเราพังๆนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทริปนี้พวกเรามากันแค่2คน
แล้วฝั่งนี้อ่ะแก
เป็นทริปที่
ต้องฝั่งนี้อ่ะ
หาตั๋วโปรโมชั่นถูกๆให้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งมันเป็น อะไรที่หายากมาก เพราะหลายๆคนถามว่าทำไมมาเชียงใหม่ช่วงนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทำไมมาเชียงใหม่ช่วงนี้
ไปถ่ายไป
คำตอบของเราก็คือโปรโมชั่นตั๋วถูก
ใช่ค่ะก็คือไปกลับก็กี่หมื่นนะ15,000
15,000 นะคะ เท่ากับเงินเดือนขั้นต่ำเลยนะคะ 15,000
ใช่ค่ะแล้วก็เศษตังค์
ก็แบบสบายๆเศษตังค์ของพวกเราค่ะ
ก็คือเศษตังค์อะค่ะก็ไม่ได้อะไรมากจริง
ก็เศษตังค์เขาว่าเก็บเหรียญมา30ปีแล้วค่ะ กว่าจะได้มามันก็คือเศษตังค์
ๆกว่าจะได้มาแค่นี้คือเศษตังค์นะคะ
โมเยอะ พอแล้วนะคะ
วันนี้
เดี๋ยวให้ดูวิว อู้ข้างหลังนู่น
สวยมากค่ะจริงๆแนะนำมาเลยนะคะม่อนแจ่มค่ะ
มาช่วงนี้ก็
ที่พักก็แบบ นี่ก็โอเคนะ
ที่พักของเราก็เมื่อคืน500บาท
500 บาทนอนเต็นท์นะคะบรรยากาศก็โอเคมีผ้าห่มอย่างดีเลยค่ะ
มีผ้าห่มมีเบาะอะไรอย่างดีนะคะ แนะนำว่าถ้าเราอยากมาแบ็คแพ็คแบบเนี้ย ก็ให้มา นอนเต็นท์ถูกกว่า ตั้งเยอะนะคะ กว่าห้อง เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนไม่ค่อยจะได้นอนกัน แต่เรามากันแค่2คน ก็นอนปาไปเที่ยงคืนแล้วอะ เดี๋ยวเราไปพาชมต่อนะคะ จะถ่ายรูปตรงไหนนี่บอก โอเค แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่ไร่สตรอเบอรี่